ผมไม่ทำหรอก
เฮ้ย เห็นแล้วว่ะ
เรารู้กันดี
อันแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาว Summoner ทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoner Rift กับผมสตีฟบล็อก8ในตำนาน ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าฝั่งตรงข้ามวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเวทป่าฝั่งตรงข้ามกันวันนี้เรามีแผนฮาฮามาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ไปไปไป
ไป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 เดี๋ยวเวทก่อนค่อยทักทาย เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเนี่ย
เห็น
โอ้โหเอา
มะเขือตันอยู่เพื่อน
เฮ้ยมันมีคนหลับ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
อ้าว
มันมีคนหลับอีก
เฟซบุ๊ก
โอ้ยโอ้
เว้ยมันแฟด
ตายตาย เออไปเข้าเล่นก่อน
ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย
มาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราจะเล่นแผนแบบ4ตัวแท้งกับ carry 1ตัว
รอเก็บตันไว้เก็บตันไว้
และ carry คือผมเอง
ได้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 
เก็บตันไว้ตันมัน
แล้วแผนนี้ก็คือถ้าผมตายเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าจบเลยนะเพราะฉะนั้นเอา carry มายืนกลางเจอตัว assassin แบบนี้ลำบากครับไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าแต่โชคดีที่ได้ first blood แล้วก็ลองเล่นแผนนี้ดูครับเพื่อความฮาเท่านั้นเองถ้าเซตเวล6เนี่ยเซตมันจะตบผมยับยุยี่แน่นอน
หย่ออ่ะ มันจะหย่อคุณ
โอ้โหนี่แล้วผมว่าเขาน่าจะตอดผมเป็นผลได้น้อยอยู่เพราะว่าเอาคุกกี้กับโล่มา
คุณฟอร์จูนคุกกี้เหรอ
Boom,
เอาชึบ
bam,
เอาชึบ
bop,
เอาชึ บ
bada bop, pow.
นี่ไง ตอดไปก่อนเฮ้ย
พี่แมน skill เรามาแล้วเพื่อน
เราชนะครับคุณผู้ชมเทรดนี้
Boom, bam,
เอาไหนเพื่อน
bop,
เฮ้ย
bada bop,
เฮ้ย
pow.
เอ้า
เรียบร้อยเอ้ยทำไมมันมาแฟดอย่างนั้นน่ะ
มันแฟด
มันควรแฟดตั้งนานแล้ว
ดี auto ทำไม
แฟดว่ะ
ผมก็แฟดไม่เป็นไร
เมื่อกี้เลยผนังมานิดนึงครับ
ไม่เอา skill ถึงแล้ววะ
ป้าบระเบิดไปที ระเบิดไปทีเอาตายแล้วเนี่ย
เอา อัพคิวเลย skill เยอะ
หุ้ยรอดรอดผมรอด
ไปรับไปรับไปรับมะเขือไปรับมะเขือไปรับ
ๆรอ skill น้ำกัน
มะเขือไปรับ
รับหน่อย
Faker may be in trouble here, Deathmark
รับหน่อย
ไปรับอยู่ไปรับอยู่ไปรับอยู่
tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
มาฮะพี่ชาย
เอามาเลยโอ้โห
ถอยถอยพี่ชายพี่ชายพี่ชาย
เอื้อ
พี่ชายถอยดิ
เอื้อถอยเอาถอยเอื้อ
ใจเย็น ไอ้เอ้ยรอดแล้วก็ยังเข้าไปหามันดี
เออรอดแล้ว
กำลังไปอ้อมหลังมันหวดเลยได้ปะเอาอูเดีย
ระวังนะระวังนะ อย่าไปห้าวเหมือนไอ้จ่าตีฟนะไม่เอา
ไม่มี มานะ
พอแล้ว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 
อย่าไปห้าวเหมือนมันนะ ไม่ดี
มาค่อยมารับเลยเราวิ่งมาเราแฟดไปกด W ให้เรียบร้อยแบบมีเกาะแล้วเข้าเฉย
เก็บสวยไม่ทัน
แล้วผมโดนอะไรรู้ป่ะผมโดนอีกนายตาย
ได้อยู่
มันทีมขาดอีกไงนี่ล่าผมแล้วไม่กล้าเอาผมเลย
อุ้ยโดนชิบหายแล้วมันเอาแน่
เออเรียบร้อย
อย่างที่บอก
เข้าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
เรียบร้อยเลยแห้งเลยเมื่อกี้
อะ
เสร็จแล้ว
ไม่แฟดทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เรียบร้อยป่ะ
แต่เลนล่างนี่สวยๆนะ
โอ้เมื่อกี้
สวยๆเลย ได้บูฟรีด้วย
อดได้โดด
เฮ้ยมา
จังหวะสวยๆเลย
ช่วยเอามังกรหน่อย โอ้อย่างสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย ตายสองเลยอ่ะโดนชนอ่ะ
แป๊บ ให้มะเขือไปก่อน
สวยจริงเหรอจังหวะเมื่อกี้กับ
สวยมาก
โอ้โหสวย
น้องอันใครสวยกว่ากันวะ
สวยจริง เฮ้ยก็ต้องน้องอันอยู่แล้ว
เฮ้ย
คุณไม่
ยกให้
ทำไมคุณไม่ตอบแฟนคุณอ่ะพี่
และ
ยอม
แซมจังหวะเนี้ย
จังหวะเมื่อกี้กับน้องแพร
เออทำไมคุณไม่ตบไป
อันไหนสวยกว่ากัน
เฮ้ยมันก็ต้องแฟนผมอยู่แล้ว
ก็ไหนนะแซม
นี่ไง เฮ้ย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 
มาดิตั้งรอแล้วเอามาดิ
ถึงจะเป็น carry ตัวเดียวในทีมเอ้า
เอามาดิ
อ้าวกูเอามึงก่อนแล้วกัน ฮะ
เอามาดิ
ฮะ
เออไฟโอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้
อ้าวกูได้มังกร
มะเขือ เมื่อกี้มะเขืออติให้ช้ามาก ผมโดนล้วงแบบว่าเอาหน้าไถ่เข้ามาเลยทั้งเนี้ยนิล่ากับเซตเดี๋ยวต้องยืนดีๆหน่อยนะโอ้ชม
นัวเลยได้ปะข้างบนอ่ะย่อๆใส่มันหน่อย
ย่อใส่มาเลยมันอยู่ตรงลิฟต์มันอยู่ตรงลิฟต์มันอยู่ตรงลิฟต์
กลับบ้านเลย
คุณอยู่ไหนอะบันไดปะ
ใช่ผมอยู่บันไดเลื่อนแซมแซมแซมผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
อะไร
ผมมาแล้ว อ้ำเอ้ย
ฮะ
มันเมินผมเหรอวะ
ฮะ ฮะ นี่ไงเอาไอ้นี่ก่อนจ้ะ
เอาใคร
หนีไป
มีอยู่ ยิงอยู่
อะไรวะ
โอ้ไม่ตาย
ตัวนี้บางอ่ะ
เมื่อกี้เซตเดินตามมาด้วยวะแซมมันมาเซตหย่อสุดต่อผมเลยวะ
ไม่ไหวปะช่วยสุดๆแล้ว
ผมจำเป็นต้องอดทนไว้ เจ็บที่สุดแต่ฉันคงต้อง
รีบดันอยู่
ทนไว้ก่อน
ให้มัน rebound
ข้างล่างนี่ยังไง ป้องได้ป่ะ
ได้นะได้
รอ
พี่แซมรอผมเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อน
ไม่โดนไม่โดนน้อง
แม่รอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
ไม่โดนน้อง ดันใส่เข้าไป ดันใส่เข้าไปเราดันไวป่ะ
เอาได้นะไปเลย
ดันใส่เข้าไป เฮ้ยโอ้โหสวยมะเขือ
เออ ลอย ลอย
ไม่น่ามีแล้วกลับครับจังหวะนี้
กดล็อกแล้วนะ
I'm like, even though I only have Matt on the floor, I think he's in the bed.
เฮ้ยเดี๋ยว
Oh, Faker may be in trouble here.
75 บาทแลกกับภู ก็โอเคอยู่
Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves.
เอ
Faker,
อ
what was that?
เชื่อมสวยเกิน อูเดียอูเดียอูเดียหลัง โอ้เยอะว่ะ
นี่ไงสัตว์ฮะเอากับกูละ
มิล่ามิล่า
ฮะก็มาดิฮะ
มาแล้ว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 
งานเทเลฮะ
มาดิ มาดิ มาดิเอา AD เหรอ ฮะเอา AD เหรอเอากูยังไม่ตายอ่ะกูยังไม่ตายอ่ะเอากูต่อยได้อ่ะเอากูต่อยได้อ่ะกูยังไม่ตายอ่ะ
เค เค เคเคเค เค
เคเค
เออ
ยังไงเ
เค
เออ
คเค
เออกูยังไม่ตาย
เค อ้าวสวัสดีครับเอ้าโอ้โห
เฮ้ยอ้าวยอมเลยไป
เฮ้ย
ยอมเลย
ยอมยอม
ยอมอะไรคุณดู
ยอมเลยยอมเลย
ยอมเลย
คุณดูนี่คุณดูคุณดู
ยอมเลย
ยอมเลย
ผมได้คุณดูคุณดู
โอเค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 
เออยอมอะไรยอมบ้าบออะไร <laughs> double buff เนี่ยเธอเธอเธอ
มังกรไปมังกรเนี่ย ให้ไอ้ลูกฟับอยู่
เราใช่เราต้องรอเลยล่างเรามาก่อนนะถ้าจะมังกร
เนี่ย ก็ผมแบบเดินช้าแต่เดินชัวร์ไงเทพจ่า
ขอได้ปะล่ะขอได้ปะล่ะ
เดินช้าแต่เดินชัวร์เหรอ
อืม
อย่าทับลายพี่เนาะ
ก็ทับลายไดมอนด์อยู่แล้วอะ
อะไรมัน top line หรือเปล่า
เหมือนกันแหละลายลายเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 
แฟดเลยเหรอวะเฮ้ย
มันทำอะไรอ่ะ
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เจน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 
ทำ ไมแฟดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไอ้เหี้ย ไม่รุนจริงชิ้นเดียว
เจ็บจ่าหนีไป
โอ้หายตัว
นี่ไงฮะฮะทำอะไรทำอะไรทำอะไร
หายตัว หายตัว หาย หายตัว
ทำอะไรทำอะไร
ผม ถามจริงว่าเทพจ่าจะหนีทำไมเมื่อผมกดฮิวกดเกาะให้คุณตลอด
เออ
อันนี้สวยงามน้องชาย
เวลานะ
สวย
ข้างบนอ่ะมันยับยูยี่อย่างวะ
ข้างบนต้องเจ็บที่สุดแต่ฉัน
แม่ง แม่ง
คงต้องทน
เอ้ย
แม่ง
ไว้ก่อน
แต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แม่งเกินไปอ่ะแต่ไม่ได้ตายขนาดนั้นนะมัน damage มัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถือว่าดีละดีละทำดีละ
ออกระฆังมาให้หน่อยดิ
อ้าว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  อ้าว
เอา
อ้าวอ้าวไอ้
Boom, bam,
เอา
สัตว์นี่อ้าวหาเรื่องแล้วหาเรื่อง
อะไรมานะ
pow.
แล้วหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว
เอาลิฟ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 
หาเรื่องแล้ว
ยาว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 
หาเรื่องแล้ว
เดี๋ยว แต่ผมต้องกลับก่อนรู
หาเรื่องแล้ว
เอาก่อนพี่
นผมรูนคิงนิดเดียว
เอ้า ฮะ
เอาลิฟแล้วเดี๋ยวเรา ลุยเลนเดียวเลย
เป็นกวางเลยเหรอกวางเลนเดียวเหรอ
ตามแผนแบบ
ใช่ใช่ใช่
เลนอันนั้นเลนเดียหรือเปล่า
<laughs> โอ้เมื่อกี้เงิน 3,000 กว่า 3,000 ไม่ใช่กว่า 3,000
แล้วผมกันได้ผมทำทรงมากันให้
มาแล้วน้องชาย
ไม่ได้มาสงสัยเฮ้ยเพื่อนเราหาได้หมดอะไรเงี้ยไง แอบเอาลิฟต์ไงตามแผน
เอาแล้ว มะเขือถ้าออกระฆังมามั่นใจว่าจะกดได้ปะ
เอาไอ้นี่
แล้วต้องกดตอนไหนอ่ะ
อ้าวอ้าวไอ้นี่
กดตอนที่ พี่โดนตันน่ะน้อง
อ้าวไอ้นี่ ฮะอ้าวอ้าว
เฮ้ยแบบนี้
ไปแล้วจ้า
แบบ นั่นปะแบบ
ฮะ
กดตอนโดน
เท่เกิน
อาติละ
มา
อ้าวจะไปไหนเออ
ครั้งก็ได้
มะเขือขออันตีหน่อยโอ้โห
ไม่มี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 
เมื่อกี้จะเข้าบ้านแล้วนะเนี่ย
10 วิอะพี่ใจเย็นดิเฮ้ยบอกอรุณตีป้อมมาอรุณตีป้อมมา
ใจเย็นนะ ใจเย็นอยู่ครับน้องโอเคโอเค
พวกผมเอาลุนตีป้อมมาฮะ
เอามากี่คนวะเนี่ยแทงกู
ไม่รู้ทุกคนแหละ
ทุกคนอะ
ตันไปอุ้ย
ป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไป
มีวอร์ดป่ะมีวอร์ดป่ะมีวอร์ดป่ะ
มี
ไม่มี
ปักหน่อย
ปักแล้วปักแล้ว
มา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 
อ้าว
ยังไง
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อ
ยังไง
ยังไง
เนื่องต่อเนื่องต่อ
ยังไง
ยังไง
เนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยังไง
เครื่องไม่ร้อน
ยังไงยังไง
ยังไง
ลบ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ฮะยังไง ยังไง
ต่อเนื่อง
ยังไง
เกาะอยู่พี่
ต่อเนื่อง
ยังไง
วันหนึ่งผมเกาะ
ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อน
ยังไง
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
เล่นได้ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อน
เดี๋ยวกลับไปเอามานะแป๊บนึงเดี๋ยวทีพีมา
ได้ได้ได้โอเคโอเค
ผมเกาะให้พี่ตลอดเวลาพี่ชายไปก่อนหมดเริ่มหมดละ
ได้เลยน้องชาย กลับครับน้องชาย
กลับบ้านเดี๋ยววะ
ระหว่างกลับที่ แวะเลสสักหน่อย
บาลอนปะล่ะ
ของมันเนี่ยเลดในตีนคุณเนี่ย
ไอเทพออกอ๋อที่พี่ที่บอกออกระฆังอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
คุณดันบนเลยก็ได้นะ
น่าจะ
ไม่ต้องออกก็ได้มะเขือระฆังเอา
ระฆัง
redemption ดีกว่าขอ redemption เดี๋ยวผมขอเอาเลสที่บ้านนะแซบเลสจะหมดละ
ได้20 บาทนะเว้ย
เอาเหรอต้องจ่ายด้วยเหรอ
จ่ายมีราคา ของซื้อของขาย
ให้ฟรีกันป้าเปล่า เฮ้ย
มันไม่เห็นมีป้ายชื่อบอกว่าแซมเลยวะคุณ
บึ้ม
แต่วะ
เคมมั่วปะเนี่ย
นี่ไงสมัยนี่ไงเป็นเจ้าของป่าเนี่ย
นี่แน
ใคร่มีสมัยคือเจ้าของป่านะเว้ย
อ้าวเหรอมีสมัยเจ้าของ
เฮ้ย
นี่แน
ว่า
มีเตะไอ้ห่มูไม่อยากเล่นด้วยอ่ะไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
มาดิเพื่อน
เอาแล้ววะ
พร้อมเสมอ
teleport แล้ววะป้าบ ตันไม่โดน
No, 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 no.
เอาชีวิตรอดได้
ไม่จำเป็นต้องตันโดนไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห ไม่ต้องหนี ไม่ต้อง
นี่ไง
ไปไหนไปไหนไม่จำเป็นต้องตัน
ไม่ต้อง
นี่ไง teleport ไอ้
โดน
ยักษ์ลุมตืบ
สัส
เติมไว้เติมไว้
เฮ้ยบาลอนไหมล่ะ
เฮ้ยเอ็นเพื่อนชาย
เฮ้ยข้างล่างมันยังไงวะ
บาลอนดิบาลอนดิ
เอาไอ้เหี้ยไม่ไปลงไอ้นี่เฉยเลย
โอเคกันไว้กันไว้เดี๋ยวจะเอาป้อมบนก่อน
บาลอนดิครับ
เออจากก็มีมะเขืออยู่ไง
มาดิ แล้วผมไม่แท้งขนาดนั้นดิพี่ตอนเนี้ย ไงเจ้าจ่าไปไหนไอ้พลิกมาแล้วเนี่ยไอ้พลิกมาแล้วเนี่ย
แซม บาลอนก่อน
ยิงไม่ดี
ก็ยิงไปก่อน
มี damage แต่ไม่มีเลือดโอ้โหคนมีเลือดก็
เออ
นี่ไงมาแล้ว
ช่วยหน่อย เออนี่แหละ
ไหลมังกรต่อเลยนะ ผมไม่สมัยนะ
ได้เลยครับ เฮ้ย เอาชัวร์สักหน่อยวะล่ะ ไม่ให้ยักษ์กินอ่ะ
ทำไมนี่ โอ้โห
ยักษ์ก็อยู่
ยักษ์อยู่
รอยักษ์เดิน
ล่าง
ล่างเลย
มาปะนะแอบดีกว่าแอบในป่าดีกว่าแอบในป่าดีกว่า
แข็ง แข็งลึงด้วย
แอบในป่าดีกว่าเนียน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 ในป่า
ถ้ามันจะเอา
คุณไป
เฮ้ยเรา
ป้อม
โซนก่อนไปโซนก่อนเดี๋ยวกลางให้ไปโซนก่อน
มาเนียนในป่าดีปะ
เฮ้ยมันลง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 
เรามาเนียนในป่าดิ
เหลี่ยมนี้
มันลงมันลงมันลง
เหลี่ยมตายเลยนะ
ลงมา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 ลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาแล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะ แอนบึ้ม
สวย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
โอ้โห โอ้โห โอ้ ผมอยู่เหลี่ยมไม่ดีอ่ะ โอ้ยผมมีบาเรียไม่ได้กดด้วย เออ ยังไงครับ
เออยังไง
carry ตายแทงก็ยังโอ้โหเด้งเด้ง
ยังไงครับพี่น้อง ยังไงครับพี่น้อง
เด้งเด้ง คุณเห็นทีมฝั่งตรงข้ามเด้งนะ
ผมอยากชอบที่แบบพุ่งออกไปจากพุ่มอ่ะไอ้คงจะตกใจอ่ะ
โอ้ เด้งแบบเด้งจังไหนก็บ่หลุดเลย
ได้หมดอะของอะออกอะไรก็ได้ขายของสู้ได้ตอนนี้
โอ้ยมีเลสด้วย
เอามึงตีกูดิ
ไปใส่ภาพใส่ภาพไปช่วยตรงกลาง ใส่ภาพรับก้อย
ไม่ต้อง นั่นเพื่อน
มาอยู่มาอยู่
นั่นเพื่อน
มันอันติแล้วมันอันติแล้ว
บึ้ม
โอ้โห นิล่าลาก่อน
เฮ้ย เซตทำไร
ทำไร
ไม่ไง
แม่งลอยลอยแล้วลอยอีก
ทำไรทำไร
ลอยแล้วริ้วปิวแล้วล่อง
ไอ้อูเดีย
อ่ะจ่าเอาของไป
รีแผ่นใหม่ไปไหนวะ
ไม่เป็นไร
หนีไปวิจารณ์หนีไป
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
หนีทำไมหนีทำไมผมมาหนีทำไม
แต่ผมมียักษ์อยู่
อติผมก็มีผมมีให้ทุกอย่างจะหนีทำไม คุณอย่าหวั่นดิ
แต่ในบ่อบังกรมันจะมีคนที่มีอันติแต่มันไม่กดให้ <laughs> เออ มีสแกนกันไหมเนี่ย
แต่ข้างบน
อ้าว
สแกน
ยังไงดิ
อ้าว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 มึงยังไงล่ะฮะ
ด้วยผมอะ
บ้านบ้านบ้าน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไฟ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 
โอ้
ไงนี่ล่ะ
นิล่านิล่านิล่า
เอ้ย
มันไปนู่นซะแล้วมันหมดแล้วนะปิดอะไรแล้วพวกเนี้ย
โดนเออ
เออเออเออ เออ มึงก็ได้
นี่ไงสัตว์
มึงก็ได้
กูไม่มี damage ด้วยของแท้งล้วนๆอ่ะ
Pow.
เออเออ
Pow.
นี่ไงโอ้โห ยังสวยครับน้องๆจริงๆไอ้ Locket of Solaria มันเป็นของกันเวทนะแต่กดแล้วกดได้โล่ก็ดีเหมือนกัน
โล่ง
เฮ้ย
คุณอยากให้โลเพื่อนๆนะฮะ
มาเขือ เกาะเท่าไหร่วะเกาะเท่าไหร่วะเทียบดิ
Boom, bam, bop,
เดี๋ยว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 
100
เดี๋ยว
bada bop, boom.
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อะไรสักชิ้นดีว่าอะไรดีว่า
Pow.
นะ
เฮ้ยมันเกิดเหรอเพื่อนเอานี่ไงมันเกิดเหรอ
เบดเลสด้วย เบดเลสด้วย
อันนึงขอดันข้างล่างไปก่อน มาช่วยดันหน่อย
อะไรเนี่ยฮะ
Pow.
ทำไมมันฮาวอย่างนั้นอ่ะ
โซ่แทรกกุญแจมือไม่โดน
กูกดเชื่อมเรียบจากกูกด skill E กูก็มาตีป้อมต่อมันคิดว่าไงวะ
รอด้วยรอด้วยแป๊บนึงขอดันข้างล่างไปก่อน
ไปด้วยไปด้วยไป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 แทงป้อมให้ออกหน่อยดิตัวแทง
ได้ได้ได้
ใครก็ได้เนื้อหนังทุกคนเออ โอ้โหโอ้โห
ทำไมคนอื่นมันไม่ออกมาแล้ววะ
นั่นแหละดิมันไม่เล่นกันแล้วอ่ะ
อูเดียนี่คือเลิกเล่นเลยใช่ไหม
อยู่เดี๋ยวอยู่
แต่คนอื่นอ่ะ
และเซตอ่ะ
เออเซตไม่เล่นแล้ว
เออ
โอ้โห โดนตีป้อม
โอ้เคาะป้อมสองทีร่วง
ไอจูระดับ9ยอ
โอ้โห ยักษ์ใหญ่ โอ้เอาดิ
ไปบ้านหน่อยวะพี่
เออ
พี่มาหาอะไรอ่ะ
ได้ปะล่ะได้บ้านปะล่ะ
ไปปะมาดิ
ไอ้นี่
ไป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 ดิ
ไปดิ ไปดิ
เออ
เอาดิ
ไปดิ ไปดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เออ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 ได้บ้านได้บ้านได้บ้านได้
เออโอ้โ
โอ้โหได้ยันบ่อครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ถ้าใครชอบพิมพ์คำว่า L มาเดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะถ้าชอบแผนนี้ให้พิมพ์คำว่าแผนแชมป์โลกเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ